Future Focus.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Future Focus นะคะรายการที่จะนำทุกท่านนะคะไปพบกับข้อมูลสำคัญและทิศทางในอนาคตทางการเกษตรของไทยนั่นเองค่ะวันนี้พบกับดิฉันวรวีอิทธิมีชัยนะคะและท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์จันจุฬาสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะและในวันนี้นะต้องบอกเลยนะท่านอาจารย์ว่า ภาคการเกษตรของเราเนาะจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดที่พัฒนาเศรษฐกิจไปได้แบบไกลมากแล้วก็เป็นอันดับต้นๆด้วยใช่ไหมที่ทำรายได้เข้าประเทศแต่ประเด็นก็คือว่ามันมีเรื่องของรายได้ของเกษตรกรที่เรียกได้ว่ามันสวนทางเนาะกับเขาเรียกอะไรอะกับรายได้ที่ได้รับมานะคะทีนี้มันอาจจะมีปัญหาเนาะซ่อนอยู่ภายในกระบวนการอย่างเช่นแบบต้นทุนการผลิตอะไรต่างๆการควบคุมผลผลิตอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูได้ยินมาว่ามันมีเรื่องของการจัดการใช่ไหมคะการจัดการฟาร์มรูปแบบใหม่หรือว่า
ใช่ ใช่
smart farming เดี๋ยววันนี้นะคุณผู้ฟังจะให้คุณผู้ฟังนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์เนี่ยได้บอกเล่าแนะนำให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันว่า smart farming หรือว่าการจัดการฟาร์มรูปแบบใหม่เนี่ยนะคะมันเป็นอย่างไรนะคะเนอะแล้วมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
ได้ครับก็ในเรื่องของ smart farm เนาะบางคนนะครับก็จะเรียกว่าเขาเรียกนะครับมี
ค่ะ
smart agriculture เอย smart farmer smart farming
อ่ะ
เราจะรวมเรียกทั้งหมดนะครับพวกว่าเกษตรอัจฉริยะเนาะ
ค่ะ
อัจฉริยะคืออะไรนะครับก็คือเหมือนกับว่าเขาทำเองทำสามารถเขาเรียกว่ากลไกในการเขาเรียกว่ากลไกในการดำเนินงานของเขาเนี่ยของระบบเนี่ยครับก็คือใช้วิธีการที่ว่าอัตโนมัติ
ค่ะ
ทั้งหมดเนาะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าการได้มาซึ่งคำว่าอัตโนมัติเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการวิจัยก่อนเนาะในการทดลองทำนายทำให้เกิดความแม่นยำเกิดการทำซ้ำเกิดขึ้นนะครับจนทำให้เราเนี่ยสามารถเอาระบบพวกนี้ครับมาใช้ในการบริหารจัดการของฟาร์มหรือว่าวิจัยพัฒนาขึ้นมาแรกๆกับอาจจะเป็นนวัตกรรมเนาะใหม่ๆนะครับแล้วสุดท้ายปุ๊บพอใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเทคโนโลยีเนาะที่มาผสมผสานซึ่งกันและกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำให้ฟาร์มของเราเนี่ยถูกจัดการขึ้นด้วยระบบที่เป็นระบบอัตโนมัติหรือบางคนเรียกว่า
ค่ะ
smart นั่นเองนะครับเนาะ
อ่า ค่ะแล้วแบบนี้เนี่ยเรามีการนำแบบเทคโนโลยีที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะเนาะหรือว่านวัตกรรมต่างๆเนี่ย อะไรที่มาช่วยในเรื่องของการจัดการฟาร์มได้บ้างคะ
ถ้าปัจจุบันนี้เนี่ยหลักๆเลยเราจะใช้คำว่า precision เนาะ precision เนี่ยคือการทำนาย
อืม
เราจะทำนายไปก่อนล่วงหน้าเลยเนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าเอ้ยอีกกี่เดือนอีกกี่วันเนี่ยจะเกิดโรคระบาด
อา ค่ะ ค่ะ
เราจะได้บริหารจัดการตรงเนี้ยได้พอปลูกเสร็จปุ๊บอ่ะเราจะปลูกในเดือนมกราสมมติว่าเราปลูกมกราเนาะเพราะฉะนั้นคือแผนเนี่ยเราต้องวางกันแล้วตุลาพฤศจิกาของปีที่แล้วเนี่ยเราจะทำอะไรนะครับอันนี้คือเป็นการทำนายก่อนล่วงหน้าเนาะก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบการผลิตแบบครบวงจรนะครับตรงส่วนนี้แล้วทีนี้เนี่ยระบบเนี่ยมันมีผลอะไรกับเราบ้างนะครับก็ถ้าง่ายๆเลยเนาะคือมันเป็นระบบที่อำนวยความสะดวกสบายให้แก่เราเนาะเราไม่ต้องแบบไปมอนิเตอร์ทุกวันไปอะไรทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นคือเราทำฟาร์มตรงนี้ปุ๊บเราสามารถไปทำตรงอื่นได้นะครับอันนี้คือเราใช้เทคโนโลยีหรือว่าระบบพวกนี้ครับเข้ามาบริหารจัดการในฟาร์มของเรานะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
สำหรับในส่วนของปัจจุบันหลักๆเลยเนาะที่มันมีเลยที่เราเห็นชัดเจนเลย
ค่ะ
โดรน เนาะประเด็นแรกเลยที่เราเห็นชัดบินอยู่ทุกสวนทั่วไปเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ที่มาที่ไปของโดรนเนี่ยมันมาจากที่ว่า เรื่องของแรงงานเนาะแรงงานในการใช้ปุ๋ยใช้ยาพ่นปุ๋ยพ่นยาพ่นเมล็ดพันธุ์พวกนี้มันก็จะมีรายได้เขาเรียกว่ามีราคาที่สูงในการบริหารจัดการนะครับจนทำให้เป็นที่มาว่าเฮ้ยเราต้องพัฒนาอะไรพวกนี้อุปกรณ์พวกนี้ขึ้นมาแล้วมันบินยังไงเนาะบางทีแต่คนแค่กดปุ่มปุ๊บกดปุ่มเดียวบินตาม GPS เลยครับเหมือนกับว่าเราอาจจะมีโฉนดที่ดินสมมติเนาะอันนึงแล้วก็เขียนแมปเลยครับอยู่ตรงไหนมันก็จะบินเองตามทิศทางที่เรา
อ๋อ อืม อ๋อก็คือไปตามเส้นทางเลยแบบนี้อ๋อไม่ต้องมีคนบังคับเลยแต่ว่าก็คือดูแค่
ตั้งไว้ใช่ไปตามเส้นทางใช่ครับแล้ว ไม่ต้องมี
map แล้วก็ไปได้เลยโอ้เลิศมาก
ใช่ใช่ใช่สมัยเนี้ยมันมาถึงขั้นนั้นแล้วเนาะเมื่อก่อนเนี่ยมันใช้คุณบังคับอยู่เนาะแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยมีแล้วตรงที่ว่าใช้
ค่ะ อาใช่ๆ
GPS นำทางอย่างเดียว
โอ
เนาะมันจะมาคู่กับรถไถ
้ ค่ะ
หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันรถไถเดินตามรถไถแปลงอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะส่วนนี้ก็คือคู่กันเหล็กก็คือไถแปลงอะไรพวกนี้ก่อนเนาะก็คือจับพิกัดครับ
อา ค่ะ
GPS
ค่ะ
รถวิ่งเองคุณไม่ต้องไปตามเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้ตอนนี้
อ๋อก็คือรถก็มีโอ้โฮ
ใช่ครับมีครับตอนนี้
อันนี้จริงๆเพิ่งรู้เลยเหมือนกันนะคะ
ใช่จริงๆเรามีบริษัทยักษ์ใหญ่เนาะ
ค่ะ
ขอไปพูดละกันบริษัทไหนเนาะที่เกิดว่าช่วยกันพัฒนาระหว่างกรมกับเกษตรกรแล้วเพราะนั้นคือมีอยู่แล้วแหละที่เขาจะพัฒนาคู่กันปกติแล้วเนี่ยเขาเวลาวิจัยและพัฒนาเนี่ยเขาจะเดินคู่เกษตรกร
อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา
หมายความว่าอุปสรรคมาจากอะไรก็คือเกษตรกรเนี่ยจะเป็นตัวที่ก็จะเป็นคนหรือว่าเป็นตัวกลางที่เป็นสื่อที่ทำให้เทคโนโลยีพวกเนี้ยถูกพัฒนาขึ้นไปเพราะฉะนั้นคือมีปัญหาอะไรมีโจทย์อะไรเนี่ยต้องบอกเนาะว่าเอ้ยทำแล้วปุ๊บติดปัญหาตรงนี้เนี่ยเราจะได้พัฒนาไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดมันโดนแหละตอนแรกเนี่ยคืออ่ะคนควบคุมบังคับเอ้ยบังคับเลยบ้างสุดท้ายไปตกอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันก็ยากไปอีกก็พัฒนามาใหม่ก็ใช้วิธีการปรับ
ค่ะ อา อืม อ๋อ ค่ะ อา โอ้ยากนะจริง ค่ะ
GPS แล้วก็เดินตาม
อา
GPS ที่เราวางเลย
เออ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับนิ้วเดียวคลิกปุ๊บไปเลย
ไปเลย
ใช่
เออเลิศมากเลยค่ะแล้วนอกจาก2อย่างนี้ยังมีอันอื่นตัวอื่นๆอีกด้วยไหมคะ
อันอื่นถามว่ามีไหมมีครับก็คือเรื่องโรงเรือนนะ
อา ค่ะ
smart farm ก็คือเป็นโรงเรือนที่แบบ smart
อ๋อ
มีระบบน้ำที่เป็นอัจฉริยะบางคนจะเรียกว่า
ค่ะ
IoT เนาะ Internet of Things ก็คือเขาเรียกว่าสับอะไรนะเขาเรียกสรรพสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะตรงนี้แต่เราจะชินปากก็เป็น
อา อ๋อค่ะ อา
IoT
อาใช่ๆๆ
ตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย IoT เนี่ยมันแพงมากเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยจะเข้าไม่ถึงแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันอยู่ในหลักพัน
ค่ะ อืม อ๋อ
มาทำง่ายง่ายตรงที่ว่าเช่นเหมือนกับว่าเราเนี่ยเอา ระบบน้ำอ่ะง่ายๆก่อนระบบน้ำนะครับก็คือแค่มีเครื่องวัดดินเนาะพอวัดดินลงไปปุ๊บเนี่ยปล่อยน้ำปุ๊บค่าพวกเขาเรียกว่าความชื้นในดินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าตั้งความชื้นในโรงเรือนนะครับ
ค่ะ
เช่นพืชเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยต้องการความชื้นไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม
มันส่งผลอะไรนอกจากที่แรกๆเนี่ยมันส่งผลอะไรส่งผลต่อการเปิดปิดปากใบการดูดธาตุอาหารพวกนี้ครับอันนี้คือทุกอย่างมันจะผ่านกระบวนการวิจัยมาหมดแล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยน้ำเนี่ยพอมันเกิดขึ้นความชื้นในดินเนี่ยมันเกิดยังไงนะครับพอมันเกิดปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาเนี่ยจะดูดน้ำได้หรือไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวนี้แหละมันคือการทำนายเบื้องต้นนะครับว่าอ่ะพอหยดน้ำปุ๊บเอ้ยความชื้นถึงและ
ค่ะ อา ค่ะ อา
40% อย่างเงี้ยครับ
อืม
ระบบก็จะหยุดอันนี้คืออัตโนมัติเพราะฉะนั้นคือเราไม่ต้องมานั่งจิ้มอยู่ว่าเฮ้ยจะไปปิดน้ำแล้วนะกังวลว่าเอ้ยน้ำจะล้นแปลงหรือเปล่าน้ำจะไหลออกหรือเปล่าอย่างเงี้ยอันนี้คือมันปล่อยไปได้เลยบางคนเนี่ยลืมเนาะมีเกษตรกรที่แบบว่า
ค่ะ อ๋อไม่มี ค่ะ <chuckles> ใช่
ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแหละแต่บังเอิญว่าลืมฉันติดงานว่าอยากไปงานสังสรรค์กับเพื่อนที่นั่นเปิดน้ำปุ๊บล้นแปลงกลายเป็นน้ำเยอะไปเลยสุดท้ายเป็นอะไรครับพืชเน่าตายอีกอย่างเงี้ย่แต่ระบบนี้ปุ๊บมาเซ็นเซอร์ตัดปุ๊บจบ
ค่ะ กลายเป็นใช้น้ำเยอะไปเลย <chuckles> อาใช ก็คือ
อันนี้คือได้เลย
ยังไงก็ไม่เกินแน่นอนอย่างงี้
ใช่ไม่เกินแน่นอนใช่ครับ
ค่ะเออดีมากเลยอะค่ะแล้วแบบนี้นี่ถ้าถามท่านอาจารย์คิดว่าในประเทศไทยเนี่ยที่จะทำเป็น smart farming อย่างเงี้ยยากไหม
มันยากไหมถ้าเกิดว่าเรามองว่าภาพใหญ่เนาะ
ค่ะ
ให้ผมอะอยากให้มองไปเรื่องเล็กๆก่อนเนาะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับถ้ามาปุ๊บเขาบอกโอ้ต้องสร้างโรงเรือนเลย
อืม อา
ต้องควบคุมทุกอย่างอย่างเงี้ยอันเนี้ยแพงแน่นอนเนาะมันจะมองว่ายากต้นทุนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ฉันจะลงทุนทำไมอย่างเนี้ยครับอันเนี้ยสิ่งแรกเลยเนาะที่อยากให้มองตอนนี้คือเรื่องของระบบน้ำเป็นหลักเลยนะครับน้ำเนี่ยปัจจัยหลักสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชแล้วก็การดูดธาตุอาหารนะครับตัวนี้แหละคือสำคัญให้มองตรงนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่จะทำได้ตอนนี้คือใช้
ค่ะ ค่ะ
IoT นี่แหละมาช่วยก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีหลาย
อ๋อ ค่ะ
เขาเรียกว่าหลายหน่วยงานเนาะ
อืม
ที่พัฒนาตรงนี้แล้วก็ซื้อของเนี่ยมาสอนประกอบ
อา
เพราะฉะนั้นคือพอประกอบปุ๊บเนี่ยก็จะมีช่างตามหมู่บ้านและหรือว่าเกษตรกรเองเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้
อา ค่ะ
นะครับพอเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เองเซตระบบได้เองทุกอย่างได้เองหมดด้วยราคาแค่ไม่ถึงหลักหมื่นหลักพันเองเมื่อก่อนเนี่ยหลักแสนเนาะหลักแสนแล้วก็ล่นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ง่ายสุดเลยเนาะของจีนก่อน
ค่ะ โอ้ ดีมากเลย ค่ะ อ๋อ
เราเริ่มต้นจากของจีนครับง่ายๆเลยเนาะระบบตรงเนี้ยได้หมดเลย
อะ <chuckles> ใช่ค่ะ
แยกมาประกอบตอนเนี้ยทุกคนก็เล่นมือถือหมดแหละ Shopee Lazada มีของให้เราช็อปเล่นมากเลยอันนี้คือง่ายสุดนะครับเนาะ
ได้หมดเลย ค่ะ อะก็ต้องบอกว่าจากที่เล่ามาเนี่ยเรียกได้ว่า smart farming อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพที่ดีเนอะแล้วมันก็ช่วยเกษตรกรในการทำอย่างเงี้ยโดยที่แบบไม่เปลืองแรงเลยอ่ะเอาจริงๆนะคะดีมากๆเนอะซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่ถามท่านอาจารย์ไปเนอะมันเหมือนจะดูยากที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ตัวหนูเองนะหนูคิดว่า
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
ก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถที่มันจะเปลี่ยนได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย รู้สึกว่าทุกๆภาคส่วนเนาะท่านอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนเองรวมถึงตัวเกษตรกรเองเนี่ยต้องเหมือนร่วมมือกันแล้วก็แบบตัวเกษตรกรก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับ
mindset ของตัวเองด้วยเนาะเพื่อที่จะได้แบบเกิดการพัฒนากันไปอย่างยั่งยืนนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้านะคุณผู้ฟังนะคะเดี๋ยวเรามาลองรับฟังนะความคิดเห็นค่ะในเรื่องนี้จากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกันนะคะว่าในอนาคตเนี่ยการจัดการฟาร์มรูปแบบใหม่นะคะจะมีบทบาทอย่างไรนะคะในภาคการเกษตรไทยกันบ้างแล้วก็หน่วยงานทางภาครัฐของเราเนี่ยจะมีการสนับสนุนนะคะในเรื่องนี้อย่างไรสักครู่เดียวค่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
Future Focus.
มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการ Future Focus กันแล้วนะคะยังอยู่กับดิฉันค่ะและวันนี้นะคะผู้ที่จะมาให้คำแนะนำนะคะที่แล้วก็ตอบข้อสงสัยของเรานะคะก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านพีรพันธ์คอทองท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะคะ เมื่อช่วงต้นรายการค่ะคุณผู้ฟังนะคะเราพาคุณผู้ฟังเนี่ยไปรู้จักกับเรื่องราวของการจัดการฟาร์มเนาะในรูปแบบใหม่หรือว่า Smart Farming กันไปแล้วนะคะเนาะแล้วก็เหมือนได้รู้นะในเรื่องของเทคโนโลยีด้านต่างๆที่เราสามารถนำมาใช้นะคะในการทำ
ครับ
Smart Farming กันได้นะคะในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวต้องขอถามท่านอธิบดีเลยค่ะว่าในอนาคตเนี่ยเรื่องของการจัดการฟาร์มรูปแบบใหม่หรือว่า Smart Farming อันนี้ค่ะท่านจะมีบทบาทอย่างไรในภาคการเกษตรไทยของเรานะคะแล้วก็ตัวเกษตรกรเองเนี่ยค่ะเขาต้องมีการปรับตัวอย่างไรบ้างที่จะแบบสามารถให้อยู่รอดได้ในการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ค่ะท่าน
ครับ ครับ เรื่องของการจัดการฟาร์มจะบอกว่าเป็นเรื่องสมัยใหม่มันก็จริงๆหลักคิดเรื่องการ management หรือการจัดการไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีตำรับตำรามาเป็นหลักใหญ่ๆอยู่ไม่กี่อย่างนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเปลี่ยนไปหรือพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเนี่ยเราก็เอาหลักเหล่านั้นเนี่ยมาปรับ
ค่ะ ค่ะ
ให้มันเหมาะกับในวาระตรงนั้นนะครับซึ่งในเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะให้พวกเราเองได้ให้ความสำคัญหรือใส่ใจว่าการจัดการคือการที่จะทำให้หลักคิดของมันคือว่าเรามีทรัพยากรอยู่
ค่ะ
แค่นี้
ค่ะ
นะครับเราจะทำยังไงให้เราจัดสรรยังไงเพื่อให้ทรัพยากรเหล่านี้สร้างรายได้ให้เราเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆถามว่าทำไมต้องเพิ่มรายได้ให้มันมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันมีประชาชนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
พอมีประชาชนเพิ่มขึ้นเนี่ยภายใต้ทรัพยากรเท่าเดิมเนี่ยเราต้องสามารถผลิตอาหารให้กับคนที่เพิ่มมากขึ้น
เพิ่มขึ้นด้วย
พอคนที่เพิ่มมากขึ้นแปลว่าอะไรก็จะมีคนที่ ต้องการ แย่งกันพอแย่งกันก็จะมีคนที่จะให้ราคาที่เพิ่มมากกว่า
ค่ะ <chuckles> อ๋อใช่ใช่ค่ะท่าน
นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อมีคนให้ราคามากกว่าแต่ในขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งก็ที่มีรายได้น้อยกว่าเขาอาจจะเรียกว่ามีความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงอาหารดังนั้นก็แปลว่าอะไรแปลว่าเฮ้ยเราเองเนี่ยเราต้องผลิตสินค้าเกษตรให้เพียงพอกับความต้องการของคนทั้งโลกภายใต้ทรัพยากรเท่าเดิม
ค่ะ ให้เพียงพอ ค่ะโอ้ยยากเลยทีนี้
ภายใต้ทรัพยากรเท่าเดิม
<laughs> เอ๊ะ
เหมือนมีข้าวอยู่กระสอบหนึ่งครับในอดีตก็มีคนแค่10คนก็กินกันแบบสบายๆเบิร์ดแต่พอเมื่อคนจาก10คนเป็น100คนเนี่ยข้าวหนึ่งกระสอบเนี่ยจะจัดสรรยัง้ไงให้เขา
ยังไงนะ ค่ะ 10 คน ใช่ค่ะ ค่ะ โอ ไม่แย่งกันใช่ไหมคะ
ไม่แย่งกันแล้วก็ สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้
ค่ะ
นะครับนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าอีกอันหนึ่งว่าเฮ้ยเราอาจจะเป็นต้องเอาข้าว เมื่อกี้1กระสอบสมมติกระสอบ100กิโลกรัม
ค่ะ
เราก็มาหุงข้าวกินสัก 30-40 กิโลกรัม
ค่ะ
เอาอีกสัก 50-60 กิโลกรัมเนี่ยไปแปรรูป
อา
เป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นสินค้าอุปโภค
ค่ะ
เขาเรียกว่าข้าวเกรียบข้าวนู่นข้าวนี่ข้าวนั่นหรือเอาไปเป็นเรื่องของแป้งเด็กนู่นนั่น
อ๋อค่ะ อา
และ เพื่อที่จะขาย
ค่ะ
ได้ราคาที่สูงกว่า
สูงขึ้น
แล้วเอาเงินเหล่านั้นกลับมาซื้อ
ข้าว
ข้าวให้คนที่เหลือหรือว่าคนที่ได้กินอิ่มมากเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นี่คือหลักคิดว่าถ้าเราจะทำการเกษตรสมัยใหม่เราจะจัดการทรัพยากรเท่าเดิมได้อย่างไรเปรียบเทียบเมื่อกี้อันว่าเมื่อก่อนวิธีคิดของเราคือมีคน10คนก็เอาข้าว100กิโลมาหุงกินจบคนเพิ่ม100คนก็แทนที่จะได้กินคนละอิ่มๆก็อาจจะกินคนละเหลือ
อืม ค่ะ หุง น้อยลง
คนละมื้อ
<chuckles>
ดังนั้นแปลว่าอะไรเฮ้ยถ้าเราจะเปลี่ยนระบบการจัดการใหม่เฮ้ยเราไม่ได้เอาข้าว100กิโลมาหุงกินทั้งหมดเราเอาข้าวบางส่วนไปขายสร้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
value เพิ่มมากขึ้นหลักคิดแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญเหล่านั้นคือว่าการจะจัดสรรทรัพยากรที่มีเท่าเดิมให้ใช้ประโยชน์มากขึ้นเนี่ยต้องใช้เทคโนโลยี
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะด้าน
เทคโนโลยีก็แปลว่าต้องมีราคาของมันมีเรื่องของต้นทุน
ค่ะ ใช่
ถามว่ามีความจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีขนาดนั้นเชียวเหรอมันไม่ใช้ได้ไหม
ค่ะ
ต้องมองว่า ยกตัวอย่างเช่นว่าเรามีปัญหาเรื่องของโลกมันร้อนขึ้น
ค่ะ
น้ำสะอาดก็จะเริ่มน้อยลง
อาใช่
เดี๋ยวท่วมเดี๋ยวแล้ง
<chuckles> จริงค่ะอันนี้เป็นปัญหาเยอะมาก
แล้วถ้าเราไม่มี เรามีน้ำอยู่น้อยลงเนี่ยเราจะให้น้ำกับต้นพืชยังไงดังนั้นระบบน้ำหยดต้องมาละ
ค่ะ อ้อใช่ ค่ะเทคโนโลยีต้องเข้าแล้วค่ะ
เราจะ ตักน้ำใส่ กระบุงแล้วไปราด
<chuckles>
มันถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันก็จะเปลืองน้ำ
ได้ ใช่ค่ะท่าน
น้ำกระบุงหนึ่งอาจจะทำให้เราสามารถดูแลต้นพืชได้อีกเป็น 20-30 ต้นแต่ขณะที่เรากระบุงเดียวอาจจะได้แค่ 2-3 ต้น
ค่ะ ใช่
ดังนั้นถามว่าความจำเป็นไหมเทคโนโลยีระบบน้ำหยดต้องมา
ค่ะ
ต่อมาเทคโนโลยีอะไรอ่ะเทคโนโลยีในการที่จะ ไถ จะปรับปรุงดิน
ค่ะ
ไถหว่านไถดะไถพรวน เมื่อก่อนเราใช้อะไรมือทำจอบ
ใช่ <chuckles>
ใช่ไหมครับ ต่อมาก็มี รถไถเดินตาม
รถไถ
แต่วันนี้เรามีรถไถขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้นซึ่งรถไถขนาดใหญ่เองเนี่ยก็สามารถสร้างกำลังหรือว่ามีการทำให้ดินมีการทำงานหรือว่ามีการปรับปรุงดินที่เร็วขึ้นมากกว่าเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ
พอเมื่อมีการปรับปรุงดินที่เร็วขึ้นรอบของการผลิตของเราก็จะ
มากขึ้น
นำ มากขึ้นนำมาซึ่งรายได้ที่เร็วกว่าเดิม
ค่ะ
นี่ครับนี่คือประโยชน์ของการจัดการฟาร์มสมัยใหม่
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการจัดการปุ๋ย
ค่ะ
นะครับเรา มีเทคโนโลยีว่าเรื่องของการที่จะเรียกว่ามีทางชีวภาพ แล้วแทนที่เราใช้สารเคมีเราใช้เยอะๆมันก็ทำให้ดินมีความเป็นกระด้างหรือมีความเสื่อมโทรมสูง
ค่ะ ค่ะ ใช่
ถ้าเรายิ่งใช้มันก็ยิ่งเสื่อมโทรมไปเรื่อยๆดังนั้นการใช้เทคโนโลยีชีวภาพมาใช้ในการเกษตรก็มีความจำเป็น
เสื่อมไปอีกค่ะ ค่ะ
มากยิ่งขึ้นแต่ทีนี้นั้น เมื่อมีการใช้เทคโนโลยีมันแปลว่ามันต้องมาพร้อมกับเงินทุน
เงินทุนใช่
การทำงานซึ่งมีเรื่องของเงินทุนเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแปลว่าอะไรเราก็ถามว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้มีการลงทุนถึงจุดคุ้มทุนได้เร็วที่สุด
ค่ะ
ก็แปลว่าเราต้องมาเลือกผลิตภัณฑ์ให้เราว่า ถ้าเรา ปลูกพืชที่มีราคาหรือมีกำไรบางๆเราก็เอาง่ายว่ายกตัวอย่างเช่นว่าเรามี
ค่ะ
เด็กจบใหม่นะครับมีเงินเดือนแค่ประมาณ
ค่ะ
15,000 20,000 เราจะไปซื้อรถยุโรป
ค่ะ
โอ้โหผ่อนหัวจมเลย
<chuckles> ใช่
นะครับมันก็ไม่เหมาะนะดังนั้นเนี่ยเราต้องประเมินว่าถ้าเราอยากจะใช้เทคโนโลยีสูงๆเราคงต้องไปปลูกพืชหรือว่าหางานทำที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงๆ
<chuckles> ค่ะ อา เพิ่มขึ้นใช่
อันนี้นี่ก็เป็นหลักของการจัดการฟาร์มใหม่ๆซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
ค่ะ
การจัดการฟาร์มสมัยใหม่หนึ่งต้องทำเรื่องของงบการเงิน
ค่ะ
ทำเรื่องบัญชีนะครับเพื่อให้เรารู้ว่า เราควรจะลงทุนกับอะไรนะครับหรือเมื่อเรามีรายรับเข้ามาเราจะทำไงก็ได้เพื่อให้รายรับของเราเนี่ยเข้ามา
ค่ะ เพิ่มขึ้น
อย่างต่อเนื่องเข้ามาทุกเดือนเข้ามาทุกวันที่ยิ่งดีแต่ถ้าเข้ามาปีหนึ่งเข้ามาครั้งสองครั้งแบบที่เราทำในอดีตคือว่าปลูกพืชไร่ปีหนึ่งเข้ามารอบเดียวเราคงไม่ได้มีวินัยทางการเงินการคลังพอ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ไม่ได้แล้ว ค่ะ
และเราก็มีในระหว่างปีมันจะมีเรื่องของงานบุญงาน
อ๋อ
นู่นงานนี่งานนั่นเยอะแยะแล้วก็สิ่งที่เราคาดไม่ถึงที่เราต้องใช้จ่ายเงินดังนั้นเนี่ย
สารพัดงานมากค่ะท่าน ใช่
มันต้องวางแผนโดยมีเรื่องของงบการเงินเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
การเกษตรสมัยใหม่นะครับการเกษตรรูปแบบใหม่หรือการจัดการเกษตรรูปแบบใหม่เนี่ยก็อยากจะเน้นย้ำไปยังทุกท่านว่าหนึ่งคือว่าท่านต้องวางแผนการผลิต นะครับสองวางแผนการผลิตว่าท่านจะทำอะไรจะปลูกอะไรต้องดูว่ามูลค่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันคุ้มทุนกับสิ่งที่ท่านต้องลงทุนหรือไม่ นะครับที่สำคัญต่อมาคือว่าท่านต้องรู้จักงบการเงินนะครับต้องทำบัญชีให้ได้เพราะถ้าไม่ทำบัญชีท่านจะไม่รู้ว่าท่านทำไปแล้วมันกำไรหรือมันขาดทุน
ค่ะ ค่ะ โอ้ใช่
มันทำไปแล้วมันกำไรมันค่อยๆบานลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าถึงจุดๆนั้นเมื่อไหร่เราควรจะมีการปรับตัวเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นหรือปรับอะไรทำเสริมขึ้นมานี่คือหลักการที่อยากจะเน้นย้ำครับแล้วก็
อืม
ศึกษาให้ลึกซึ้งนะครับว่าการใช้เทคโนโลยีวันนี้เนี่ยอย่าใช้เป็นเพียงเพื่อเป็นแฟชั่นหรือใช้โดยที่ท่านไม่รู้ว่าหน้าที่ของกลุ่มเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันมีหน้าที่อะไร
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าท่านไม่รู้ปุ๊บเนี่ยท่านจะเอาลงทุนเป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยมันจะไม่เกิดการคุ้มค่าหรือเกิดการใช้ประโยชน์มันจะเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่เอามาใช้แค่ประหยัดแรง
อืม แป๊บเดียวใช่
แต่มันไม่ได้สร้างทำให้ท่านมีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็คือหลักคิดในการทำเรื่องนี้ครับ
ค่ะแล้วแบบนี้ค่ะท่านทางแบบภาครัฐอะไรแบบเนี้ยค่ะเรามีบทบาทหรือว่ามีการสนับสนุนเกษตรกรอย่างไรบ้างไหมคะในการที่แบบว่าเราจะผลักดันให้เขาเป็นทำแบบเป็น smart farming แบบเนี้ยค่ะ
ก็ในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ทางท่าน นายกนะครับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมลเนี่ยท่านให้ความสำคัญว่าหนึ่งเนี่ยการใช้เทคโนโลยีการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาใช้อย่างเข้มข้นในภาคการเกษตรเนี่ยจะเป็นส่วนหรือจะเป็นสิ่งที่ทำให้ภาคการเกษตรของประเทศไทยเนี่ยมีการที่จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากการเกษตรแบบดั้งเดิมไปสู่การเกษตรแบบสมัยใหม่
ค่ะ
โดยมีเรื่องของ smart farmer อย่าง smart farmer หรือเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เขาเหล่านั้นมีทักษะ
ก็ต้องบอกว่า การเกษตรของเราอะค่ะมันก้าวไกลมามากพอสมควรเลยนะคะท่านนะแล้วก็ทางภาครัฐเองเนี่ยก็ไม่เคยที่จะหยุดนิ่งนะคะในการที่จะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมนะคะเกษตรกรของเรานะคะเนาะให้ก้าวทันโลกทันสมัยอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะแล้วก็
ครับ
เขาก็ต้องบอกว่ามีนโยบายเลยนะคะท่านนะที่จะสนับสนุนให้เกษตรกรหรือว่าภาคการเกษตรของเราเนี่ยนะคะได้อยู่กันอย่างมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนั่นเองค่ะและนี่นะคะคือทั้งหมดของรายการ Future Focus ในวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าโลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะก็ทำให้เรามีโอกาสใหม่ๆกันได้เสมอนั่นเองค่ะอย่าลืมติดตามรับฟังกันนะคะว่าในสัปดาห์หน้าค่ะเราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรนะคะมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะและเราก็อย่าลืมรับฟังนะคะกันทางช่องสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรนะคะในระบบคลื่น AM ความถี่ 1,386 กิโลเฮิรตซ์นะคะหรือว่ารับฟังผ่านทางออนไลน์วิทยุออนไลน์นะคะ www.am1386.com Facebook Live นะคะ AM 1386 นะคะสถานีวิทยุเพื่อการเกษตรหรือว่าทางช่อง YouTube นะคะ AM 1386 Radio นะคะในทุกๆวันจันทร์ 9:30 น.ถึง 10 น.นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันและท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรของเรานะคะต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ ร่วมสนุกตอบคำถามรับของรางวัลกับรายการ Future Focus Smart Farming คืออะไร
ส่งคำตอบทางไปรษณีย์พร้อมที่อยู่ติดต่อกลับ สถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร 2143/1 ถนนพหลโยธิน แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 หรือทางอีเมล farmradioth@gmail.com หมดเขตส่งคำตอบวันที่ 28 มีนาคมนี้ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง Facebook Fanpage AM 1386 วิทยุเพื่อการเกษตร